สำหรับความรู้สึกในการได้รับบริการของที่นี่นะครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือว่ามาถึงแล้วรปภนะครับ หาที่บริการหาที่จอดรถให้นะครับ อันนี้ก็ประทับใจอย่างหนึ่งนะครับ หลังที่สองก็คือว่า พอเข้ามาเนี่ยก็จะมีในส่วนของ reception ในการต้อนรับนะครับก็น่ารักดีนะครับพูดจาพูดจาดีพูดไพเราะนะครับ แนะนำสถานที่แล้วก็พามาในในการบริการต่างๆนะครับ
ก็ให้คำแนะนำได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ก็ประทับใจมากๆค่ะ การเก็บไข่นะคะ ก็คือสบายมากเลยค่ะ ไม่เจ็บไม่อะไรเลย ก็คือแบบตอนที่เข้าไปในห้องนะคะ ก็คือพอคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้หลับสักประมาณ สิบห้า นาที เหมือนนับหนึ่ง สอง สามอะค่ะ ก็หลับไปเลย แล้วก็ตื่นมาอีกทีหนึ่งก็คือพี่พยาบาลก็เรียกชื่อแล้ว คุณเจนจิราเรียบร้อยแล้วนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่เก็บไข่ก็เป็นปกติค่ะ อาจจะมีรู้สึกท้องอืดบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ไม่เจ็บเลยค่ะ สบายๆเลยค่ะ สำหรับทำที่นี่ย้ายตัวอ่อนครั้งแรกก็ติดเลยค่ะ ก็ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าของเราก็คือเราตรวจโครโมโซม แล้วก็ตรวจโครโมโซมผ่านหนึ่งตัว พอย้ายครั้งแรกก็คือสำเร็จเลย เราสองคนก็ดีใจกันมากเลยค่ะ เพราะว่าพยายามกันมาห้าปีแล้วอะค่ะ ก็มาติดที่นี่เลยค่ะ ตอนนี้มีตัวอ่อนแช่แข็งเก็บไว้อยู่ค่ะ มีอยู่สามตัวค่ะ แต่ว่าสามตัวเราไม่ได้ตรวจโครโมโซมอะค่ะ ก็จะฝากไว้ที่นี่ก่อนค่ะ เดี๋ยวเผื่ออนาคตอาจจะได้มีโอกาสมาใส่อีกรอบหนึ่งค่ะ สำหรับข้อแนะนำที่จะให้แบบคู่อื่นๆนะคะ ก็คือว่าอย่างแรกเลยเราก็ต้องศึกษาข้อมูลให้เยอะๆไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้เราอะมีความรู้ในหลายๆด้าน แล้วก็ลองศึกษาดูหลายๆที่ก็ได้ค่ะ แต่ละที่แต่ละที่แล้วก็ดูสไตล์คุณหมอด้วยว่าเราชอบสไตล์คุณหมอแบบไหน เอ่อ อย่างของเราอะค่ะ เราจะชอบคุณหมอที่
แนะนำเยอะๆ
อธิบาย เออ อธิบายเยอะๆ แนะนำเยอะๆ โดยที่แบบไม่ได้รำคาญเราเวลาที่เราถามหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเราถูกชะตาคุณหมอที่นี่ก็มีมีส่วนด้วยเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเลือกของเราอะค่ะ เพราะว่าจริงๆเราก็เปลี่ยนมาหลายที่เหมือนกัน ก็มาจบที่คุณหมอแมน ซึ่งเรารู้สึกว่าถูกชะตาแล้วก็ถูกถูกสไตล์อะค่ะ มีสไตล์ตามที่เราแบบว่าคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ